สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ ที จี Society ค่ะ วันนี้เราอยู่กับแบรนด์นี้เลยนะคะ Realme นั่นเองนะคะ กับรุ่นนี้เลยที่เขาบอกว่าครบสุดแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ ที่ใช้ ห้าจี ได้แล้วนะคะ ก็คือ Realme X ห้าสิบ ห้าจี นะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการดูรอบตัวเครื่องของ Realme X ห้าสิบ ห้าจี ตัวนี้กันเลยนะคะสำหรับตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้หน้าจอนะคะ มีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนั่นเองนะคะ โดยที่กระจกที่ใช้เป็น Corning Gorilla Glass ห้า นะคะ โดยที่ด้านหน้านะคะก็มีการเจาะรูนะคะสำหรับใส่กล้องหน้า สอง ตัวนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่ากล้องเขามีอะไรบ้างนะคะ ด้านล่างก็ชิดขอบเลยนะคะ เต็มขอบเต็มตาอย่างแน่นอนนะคะมาที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ เคลือบด้วยกระจกเงาแบบนี้นะคะ และมีการเล่นแสงแบบเยอะมากนะคะ มีทั้งลายเส้นเป็นแนวทะแยงนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆนะคะ แต่ว่าก็มีข้อสังเกตคือมีลายนิ้วมือง่ายหน่อยนั่นเองนะคะ แต่ก็แลกมากับความสวยนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ข้างหลังนะคะ ก็มีมุมซ้ายบนนะคะ ก็เป็นเลนส์กล้องนั่นเองนะคะ มีอยู่ สี่ เลนส์ด้วยกัน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าแต่ละเลนส์เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ ถัดมาก็เป็นตัว แอล อี ดี Flash นะคะ แล้วเราก็มีตรงนี้ด้วยเป็น เอ ไอ Quad Camera นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านซ้ายตรงลงมาเลยนะคะ ก็เป็น Realme นะคะ เขียนตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยเป็นปุ่ม power พร้อมกับเป็นที่สแกนลายนิ้วมือด้วยนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แสดงว่าเขาไม่มีการสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอนั่นเองนะคะ ส่วนท้ายเครื่องนะคะ ก็เป็นถาดสล็อตนะคะ เป็นแบบไฮบริดสล็อตนะคะ แล้วก็มีไมโครโฟนสนทนาตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นพอร์ตชาร์จนะคะ เป็น Type C นั่นเอง แล้วก็เป็นลำโพงหลักของตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านบนก็มี ไมค์ตัดเสียงรบกวนอยู่หนึ่งตัวนะคะ เอาละเราเข้ามาดูกันสเปคภายในนะคะ กับเครื่องนี้ Realme X ห้าสิบ ห้าจี นั่นเองนะคะ ที่เขาบอกว่าแรงและครบและคุ้มมากที่สุดนะคะ เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่นิวได้บอกไปนะคะ ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ Full เอช ดี Plus ค่ะ และวัสดุที่เขาใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นเอง ตัวนี้ที่เห็นลื่นๆไหลๆ smooth smooth แบบนี้นะคะ เพราะว่าค่า refresh rate ของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครชอบหน้าจอแบบลื่นๆนะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะคะ แนวประมาณ Free Fire พับ จี นะคะ เป็นการหมุนตัวละครเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นภาพที่ smooth smooth ก็แนะนำเป็นเครื่องนี้เลยนะคะ ถัดมาภายในเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็ใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบ นั่นเอง แต่ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลนะคะ เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า ห้า จี นะคะ และยังให้ จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกเนี่ยเป็น Adreno หกสองศูนย์ อีกด้วย สำหรับรุ่นนี้นะคะก็มีด้วยกัน สอง ความจุนะคะ คือ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะคะ และแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะคะ ก็ให้มาสูงถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียว เราสามารถมาที่โหมดแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ และมาจัดการการใช้งานทรัพยากรแบตเตอรี่ให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดตรงนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เขายังสามารถรองรับชาร์จเร็วนะคะ ได้ถึง สามสิบ วัตต์เป็นแบบ Dart Charge นั่นเอง เขาเรียกว่า Dart Charge นะคะ สำหรับ Realme X ห้าสิบ ห้า จี ตัวนี้ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นสำหรับแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของชิปเซตที่เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะคะ ตัวนี้นะคะ เขามีระบบ Cooling ด้วยนะคะ เป็น Liquid Cooling นะคะ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเครื่อง คือทำให้ตัวเครื่องระบายความร้อนได้เร็วที่เป็นความร้อนเกิดจากการเล่นเครื่องนานๆนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นข้อดีมากเลยทีเดียว ก่อนจะไปเล่นเกมนะคะ ขออวดนิดนึง เขาบอกว่าเป็น Realme X ห้าสิบ ห้า จี เดี๋ยวหาว่าโมนะคะ นี่เลยของเราขึ้นไว้แล้วนะคะ นี่สัญญาณเครือข่ายที่ดีที่สุดจาก เอ ไอ เอส นะคะ นี่ เอ ไอ เอส ห้า จี นั่นเองนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะคะ ว่าพื้นที่ที่คุณอยู่เนี่ยมีสัญญาณ ห้า จี แล้วหรือยังนะคะ นี่เลยของเราขึ้นเป็น ห้า จี เดี๋ยวอวดนิดนึงว่ามันแรงขนาดไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วความแรงกันนะคะว่า เอ ไอ เอส ห้า จี ที่เราใช้กับเครื่อง Realme X ห้าสิบ ห้า จี จะแรงขนาดไหน เดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้เลย Speed Test ค่ะ อ่ะ นี่เลยนะคะ นิวลองเทียบกับ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ แต่ไม่ได้รุ่นมือถือนะ ดูที่ สี่จี กับ ห้าจี นะคะ เครื่องด้าน เครื่องด้านขวาของนิวเนี่ยใช้ สี่จี นะคะ ส่วนเครื่องด้านซ้ายนิวใช้ ห้าจี จะสังเกตว่าห้องนี้สัญญาณไม่ค่อยมีนะคะ จะเห็นได้ว่า โอ้โห ขนาดสัญญาณไม่ค่อยมีนะคะ ห้าจี เขาวิ่งไปถึง สองร้อยสิบสี่ เมกะบิตนะคะ ส่วนตัว สี่จี ได้ สิบสองจุดสี่ เมกะบิตเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็เห็นความต่างแล้วนะคะว่า สี่จี กับ ห้าจี ต่างกันยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกมเลยว่าเขาจะ แรงสมใจเราหรือเปล่านะคะ กับเกมนี้เลยนะคะ อาร์ โอ วี นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าที่โหมด สิบ วี เอส สิบ นะคะ คือทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองแบบใส่กันเต็มที่นะคะ จะดูว่า frame rate ตกหรือเปล่านะคะ เครือข่ายจะเอาอยู่ไหมนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราตั้งค่าเอาทุกอย่างเป็นสูงสุดไปเลย โหมด frame rate สูงนะคะ เราตั้งค่าภาพเป็นแบบสูงมากนะคะ แต่ว่าการแสดงผลไม่รองรับสูงสุดนะคะ Particle เราก็เอาสูงเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็เข้ากันมาสู่เกมแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ที่นิวเล่นๆอยู่นะคะ frame rate ก็ไม่ตกเลยนะคะ ถือว่าวิ่งดีมากๆนะคะ ดีใจมากนะคะ ทั้งได้ ห้าจี ด้วย แล้วก็ได้เครื่องที่ดีแบบนี้ด้วยนะคะ ที่มีทั้ง แรม แปด นะคะ แล้วก็ ใช้ Snap เจ็ดหกห้า อีกด้วยนะคะ ก็แรงสุดๆกันไปเลย แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ว่าจะหมดเร็วนะคะ เพราะว่าเขาให้มาถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ ยังชาร์จเร็วถึง สามสิบ วัตต์อีกด้วย คือถ้า บอกว่าหมดเนี่ยก็รอแป๊บเดียวนะคะ ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะคะ สรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ realme X ห้าสิบ ห้าจี บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ กับสเปคที่ได้นะคะ แล้วก็ผลตอบรับที่เกินคาดนะคะ ก็คือเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ กับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้มาในเครื่องนะคะ ถือว่าคุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องของกล้องกันเลยนะคะ ว่าเขาจะทำงานได้ดีแบบนี้หรือเปล่าไปกันเลยค่ะ เอาละอันนี้นิวเข้ามาที่โหมดกล้องกันแล้วนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เขาก็มี เอ ไอ ด้วยนะคะ ถ้าเราถ่ายไปที่อะไรนะคะ เขาก็จะพยายาม จับภาพให้นะคะ อย่างเช่นอันนี้อ่าเห็นไหมเห็นขึ้นว่าพืชสีเขียวนะคะ ก็คือเรากำลังถ่ายพืชอยู่นะคะ เขาก็จะทำการปรับภาพให้ดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่พืชสีเขียวอย่างนี้นะคะ ก็หรือกำลังถ่ายอะไรที่เป็นรายละเอียดเล็กๆนะคะ เขาก็จะปรับมาที่เป็นเลนส์มาโครได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับโหมดนะคะ นี่อย่างเช่นตัวพวกนี้เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง ดูเลยว่าเขาบอกว่า คุณไม่ต้องปรับโหมดก็ได้นะ นี่ เลนส์มาโครเลยนะคะ เขาก็ปรับให้เลยหรือเป็นตัวอักษร ทั้งหมดนี้ก็ได้เขาก็ขึ้นเป็นข้อความนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเจ๋งมากเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ช้าเกินไปนะ แล้วก็มีโหมด เอช ดี อาร์ ด้วยนะคะ ก็เปิดปิดหรือเป็นอัตโนมัติก็ได้นะคะ และในส่วนของวิดีโอนะคะ วิดีโอเนี่ยมีแบบกันสั่นด้วยนะคะ มีกันสั่นที่โอ้โห smooth มาก อันนี้นิวลองเปิดกันสั่นดูนะคะ นี่เลย เป็นอันนี้เป็นกันสั่นแบบ อันนี้เป็นการสั่นแบบกันสั่นกันสั่นนะคะ ก็คือเปิด max นั่นเองนะคะ หรือเป็นการสั่นแบบปกติ นี่ลองถ่ายดูนะคะ นิวว่าน่าจะเป็นเครื่องที่ถ่ายแล้ว smooth มากนะคะ อันนี้ชอบมากนะคะ นี่ลองดูวิดีโอที่นิวเพิ่งถ่ายไปนะคะ smooth มากนะคะ อันนี้นิวชอบนะคะ ส่วนตัวนะคะ ชอบมาก ถัดมานะคะ มีการสั่นแล้วนะคะ ก็มี bokeh อีกด้วยนะคะ อย่างเช่นถ่ายภาพคนนะคะ นี่เลยนะคะ อย่างเช่นถ่ายภาพคนนะคะ เขาเขาก็ถ่ายเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนะ เป็นวิดีโอนะคะ ที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอเห็นไหม สวยงามนะคะ ก็นิวว่าเหมาะกับคนที่เอาไปใช้ถ่ายวิดีโอถ่ายบล็อกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ และวิดีโอของเรานะคะ เราสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดถึง โฟร์ เค เลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่รองรับเลนส์ Ultra Wide นะคะ ถ้าอยากได้เลนส์ Ultra Wide อยากได้หลายๆโหมด ก็ปรับเป็นแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่แล้วก็มี Night Mode นะคะ Night Mode ก็สามารถถ่ายแบบที่มีโหมดขาตั้งกล้องก็ได้นะคะ เผื่อเราเอาไปตั้งกล้องแล้วถ่ายพวกเส้นแสงตอนกลางคืนถนนสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถถ่ายได้ แล้วก็มีโหมดนี่เลยค่ะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล คือเขาจะ fix ไว้เลยว่า ใช้ ฟังก์ชันแบบนี้ใช้กรอบเท่านี้นะคะ ใช้เลนส์นี้เท่านั้นถึงจะได้ภาพที่มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนั่นเอง และมีโหมดอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Lens นะคะ Time Lapse ระบบสแกนข้อความ Macro Slow Motion โหมด Pro Panorama ก็สามารถทำได้นะคะ มาต่อกันในกล้องหน้ากันเลยนะคะ สำหรับกล้องหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มี สอง เลนส์ด้วยกันอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ นี่นะคะ ก็มีเลนส์หลักคือ สิบหก ล้านพิกเซลนะคะ และเลนส์รองถัดมานะคะ เป็นเลนส์ depth นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ สอง ล้านพิกเซลนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนในกล้องหน้านะคะ อ่ะโอเคนะคะ อันนี้คือกล้องหน้านะคะ โอ้โห ภาพคมชัดมาก คือนี่คือหน้าสดจริงๆนะคะ ที่นิว โอ้โห เพิ่งเห็นหน้าตัวเองเหมือนกันว่าตอนนี้คือแบบ เย็นแล้ว แล้วก็หน้าแบบ โอ้โห นะคะ อันนี้ รับไม่ได้นะ <laughs> บางคนรับหน้าตัวเองไม่ได้ตอนเย็นเป็นแบบนี้นะคะ เราก็มาใส่ฟิลเตอร์กันหน่อยแล้วกันเนาะ นี่เลยนะคะ เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะคะ ว่า อยากได้ฟิลเตอร์แบบไหน อันนี้ก็คือเราไม่ต้องไปโหลดจากข้างนอกเลยนะคะ เขาฝังมาในกล้องแล้วนะคะ หรือว่า ไม่พอใจมาปรับ beauty เลยนะคะ นี่ไม่ต้องเป็นธรรมชาติ เอ ไอ ปรับให้ คุณคะ ต่างจากคนตะกี้มากเลยนะคะ นี่ผิวหน้าดูแบบเหมือนเพิ่งตื่นนะคะ เหมือนเพิ่งตื่นเพิ่งแต่งหน้าเสร็จตะกี้เลยนะคะ ไม่เหมือนกับตะกี้ที่ผ่านมา สิบ กว่าชั่วโมงแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ อันโหดู ถ้าไม่เปิด เอ ไอ นะคะ กับเปิด เอ ไอ คุณเห็นความต่างไหมคะ ต่างกันมากเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบเซลฟี่หรือว่า ถ่ายรูปถ่าย คอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะ เราก็ต้องดูดีนิดนึงนะคะ ก็มาที่โหมด เอ ไอ แบบนี้ได้เลย ยังไม่พอ เอ ไอ ปรับให้เราปรับเองอีกนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ ปรับมีแบบหน้าเรียวนะคะ ปรับใบหน้า อ่ะ นี่ปรับทั้งใบหน้านะคะ ปรับอันนี้ปรับหน้า smooth นะคะ โอ้โห มีไม่เรียบเนียนขนาดไหนเราก็สามารถปรับ smooth ได้นะคะ หรือเราจะมาปรับ ตาโต จมูกเล็ก เนี่ย คาง คางแหลมก็ได้นะคะ หรือหน้าทั้งหัวเลยเนี่ย ให้เล็กลงก็ได้นะคะ ดูนะ นี่เลยนะคะ ก็ทำให้หน้าทั้งหมดเล็กลง หรือนี่เลยมีเมคอัพด้วยนะคะ เราแต่งหน้าอันนี้แบบจืดละ ไม่มีเมคอัพเลย เติมได้ค่ะ แต่งหน้าเติมได้นะคะ หรือจะเป็นแบบสามมิติก็คือ contour นั่นเองเนี่ยนะคะ เราก็สามารถปรับ contour ได้ โอ้โห ไรดั้งจมูกมาเลยนะคะ จมูกมาเลยถ้าใส่ contour เข้าไปนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ เอ ไอ นะคะ ในการถ่าย Beauty นะคะ หรือถ้าเป็นวิดีโอล่ะ วิดีโอโห อันนี้ก็เป็นโหมดแบบปกติเลยนะคะ แต่ถ้าอยากถ่ายแบบสวยๆนะคะ อยากหน้าสวยๆ ก็สามารถมาปรับได้นะคะ นี่เลยเราก็มีเป็นวิดีโอแบบ เอ ไอ Beauty อีกด้วยนะคะ โอ้โห สวยทั้งภาพนิ่งและสวยทั้งวิดีโอด้วยนะคะ และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ สำหรับกล้องหน้านะคะ ก็มีโหมด slow motion นะคะ มี panorama แล้วก็ time lapse เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นที่บอกเขาให้มา สอง เลนส์นะคะ อีกเลนส์หนึ่งช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ นี่เลยเขาในช่วยในเรื่องของการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะคะ ก็ปรับมาที่โหมดรูปคนนะคะ เราก็สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้เนาะ แล้วก็มีสามารถปรับเป็น เอ ไอ Beauty ได้อีกด้วย เห็นไหมคะ ทั้งหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ปรับ Beauty ได้ด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ realme X ห้าสิบ ห้า จี นั่นเองนะคะ เป็นมือถือที่รองรับ ห้าจี ที่คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่างจากการถ่ายด้วยกล้องของ realme X ห้าสิบ ห้า จี กันเลยค่ะ สำหรับ realme X ห้าสิบ ห้า จี ตัวนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห จากสเปคที่ว่ามาเนี่ย เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีให้เลือก หนึ่ง สีคือสี Ice Silver แบบที่เราได้รีวิวไปนั่นเองนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้าน ที จี Phone ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี โฟน ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นิวก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นิวด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์มาที่ด้านล่าง หรือ inbox มาได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ที จี Phone หรือ ไลน์ แอท ที จี Phone ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมีแอดมินมาตอบให้ค่ะ วันนี้นิวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามว่าครั้งหน้านิวจะเอาอะไรมารีวิวนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ